ถ้าคุณมีปัญหานี้ครับ เวลาเลือกวัตถุแล้วกดลูกศรซ้ายขวารู้สึกว่ามันไปไกลมากครับ ลองกดซ้ายครับปึ๊บ เห็นไหมมันขยับไปไกลมากๆเลย แล้วต้องการที่จะให้มันขยับแค่ทีละนิดทีละนิดอย่างเงี้ยวิธีแก้นะครับ ตามมาเลย อ่ะกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมกอล่าคนเดิมเพิ่มเติมคือสาระ graphic ครับ วันนี้มีหลายปัญหาอีกแล้วครับ ที่มาเข้ามาถามกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ปัญหาหนึ่งที่ผมสนใจมากๆเลยก็คือเรื่องของการนี่ครับขยับคีย์บอร์ดนะครับ ซ้ายขวากับวัตถุแล้วปรากฏว่ามันวิ่งไปไกลมากๆเลยใน Illustrator นะครับ วิธีการแก้นะครับง่ายนิดเดียวครับ ถ้าคุณเป็นเครื่อง Mac นะครับ กด Command K เลย ถ้าเป็นเครื่อง พี ซี กด Control K ครับ กดเลย นะครับพอกดแล้วนะครับมันจะขึ้นมาหมวดนี้ครับคือหมวดของ Preference นั่นเองนะครับมันจะขึ้นมาเป็นอันแรกเลยคือ General นะครับตรงนี้ครับสังเกตง่ายๆเลย ที่เวลาเรากดลูกศรแล้วมันไปไกลมากๆนะครับ คืออย่างนี้ครับ Keyboard in segment มันบอกว่าถ้าคุณกดนะครับ มันก็จะวิ่งไปทีละ สามสิบ พิกเซลเลยนั่นเอง ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมกดซ้ายหรือขวาแล้วปรากฏว่ามันวิ่งไปไกลมากๆ ฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้มันวิ่งไปความไกลที่เท่าไหร่ เราก็เซตค่าไปตามนั้นเลย เช่นอยากให้มันวิ่งไปแค่ทีละหนึ่งพิกเซลครับ เราก็พิมพ์เลขหนึ่งเข้าไป เท่านี้เองนะครับ พิมพ์เลขหนึ่งเข้าไป และกดโอเค แล้วเราไป test อีกครั้งหนึ่งครับ ว่ามันวิ่งไปไกลขนาดไหนครับอ่ะกดซ้ายเลย เห็นไหมครับ มันวิ่งไปทีละหนึ่งพิกเซลจริงๆด้วยฮะ อ่า นะถ้าเรากดค้างมันก็วิ่งไปทีละหนึ่งพิกเซลแบบรัวๆเลย อ่ะ นี่แหละครับ ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาแบบง่ายๆนั่นเอง ด้วยการไปที่โหมดของ Preference นะครับ อ่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ
กดติดตามและสั่นกระดิ่งเลยประโยชน์เกี่ยวกับด้าน graphic เพียบเลยครับ